อันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีเหมือนกัน สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะนายกไปตรวจเยี่ยมที่กระทรวงมหาดไทย แล้วก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับพลเอกอนุพงษ์ ก็ได้เสนอแนวคิดหนึ่งนะฮะคืออยากจะให้ เพิ่มอำนาจให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ มีสิทธิ์ในการที่จะสืบสวนคดีความ ซึ่งเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน ประเด็นนี้ถูกถกเถียงฮะว่าเอ๊ะตกลงแล้วจะไปเพิ่มอำนาจให้กับทางฝั่งของผู้ว่ากับนายอำเภอเนี่ยมีอำนาจเพิ่มขึ้นกว่าเดิมจริง ๆ หรือ ล่าสุดวันนี้นักข่าวเจอพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกอนุพงษ์บอกว่าคือจริง ๆ แล้วเป็นเพียงแค่ข้อเสนอฮะเสนอไปตอนที่นายกเนี่ยไปตรวจเยี่ยมกระทรวงมหาดไทย
ผมไม่
ถ้าสมมุติไปย้อนดูก่อนหน้านี้
ได้ว่า
พลเอกอนุพงษ์บอกว่าจริง ๆ แล้วอำนาจทั้งสองอย่างเนี่ย
คุณต้องถามนายก
ทั้งผู้ว่ากับนายอำเภอเนี่ยเคยมี
ถามทุกเรื่องที่เกี่ยวกับผม
เพียงแต่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยน
ถาม
มีการแก้เรื่องของกฎระเบียบก็ทำให้อำนาจตรงนี้หายไป
ไป ตอบ
กลับมาคราวนี้ทางพลเอกอนุพงศ์ก็เลยเสนอนายกอีกรอบหนึ่ง
ก็มีการเตรียมการในขั้นต้นด้วย
อยากจะให้มีการเพิ่มให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ว่านายกยังไม่ได้มีการตอบรับหรือว่ามีการตอบปฏิเสธนะครับ
ทาง ดำเนินการ
ซึ่งเรื่องนี้
ก็มีแผน
ทางพลเอกอนุพงศ์บอกว่าก็มีเหตุผลเหมือนกัน
ทาง ฝ่าย
ที่ต้องการจะให้เพิ่มอำนาจทั้งทางผู้ว่าแล้วก็ทางนายอำเภอเนี่ย
ส ตสได้ช่วยดำเนินการ ที่จะทำหน้าที่
ต้องการที่จะให้ หน่วยงานที่ดูแลประชาชนเนี่ยนะฮะ
ประชาชนที่มา
ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดมากขึ้น แล้วเกิดสมมุติว่ามันมีเรื่องราวที่มาร้องเรียนเกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งผู้ว่าทั้งนายอำเภอจะได้สามารถแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้นด้วยครับ
ทาง คิดเห็นที่เรียนเสนอท่านนะ ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นอยู่ที่ ท่านนายกก็ไม่ได้ว่าอะไรในกรณีนี้ นะครับก็เป็นข้อคิดเห็นเฉยๆว่าเดิมทีนี่ อำนาจนี้ก็มีอยู่นะแต่ตอนหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ในเรื่องของการที่จะมีส่วนในเรื่องการสอบสวนมีหลายกรณีด้วยกันนะ ก็ ทางฝ่ายปกครองก็คิดว่า ถ้ามี ในเรื่องการสอบสวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในเรื่องของการที่ร้องขอความเป็นธรรมอะไรเนี่ยก็จะทำให้ฝ่ายปกครองมีเครื่องมือที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้ยังไงก็ตามเป็นความคิดอย่างที่ผมเรียนแล้วนะ
อืม ก็ไว้ไปพิจารณา
บอกเมื่อสักครู่แล้วนะ
อืม
ผมบอกไม่ผมไม่ได้ตอบผมบอกท่านนายกไม่ได้ว่าอะไร
อืม
แต่คุณต้องถามนายกดีกว่านะถ้าถามผมคุณถามได้ทุกเรื่องเลยที่เกี่ยวกับผม อ่ะถามเลย แต่ไปถามความเห็นคนอื่นผมจะไปตอบได้ไง
นิ่มๆแต่ก็ชัดเจนนะฮะสไตล์ของพลเอกอนุพงศ์ครับ